มาจับอึง พี่จับอึงไม่เป็น
สักวันหนึ่งคงต้องมาอีกครั้งสักวันหนึ่ง คงต้องไป
อันนี้พี่กิตไลฟ์โอ้ได้ช่องพี่กิตเหรอ
สักวัน ถึงแม้
เข้ามาไลฟ์ทักทายพี่ FC ก่อนครับแล้วก็ ฝากด้วยนะสำหรับคนที่ไปขอคลิปวันเกิด คลิปวันเกิดพี่อิดนะครับยังไงก็ขอด้วยนะก็ไม่เป็นไรผมได้รับคลิปมาแล้วแต่ผมจะรวมเป็นวิดีโอพิเศษสำหรับผม ไปก็จะไปตัดต่ออีกนิดหน่อยนะครับ
ว่าดี หากว่ามีแต่ความจริงใจ เพื่อเอาไว้บางเพื่อเอาไว้ เตรียมใจไว้สักหน่อย
ไปทำฟันมามันเคี้ยวไม่ได้
อันความร
มันอมั
กเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อย
โอเลี้ยงสีเขียว
ใน
ครับ
ชีวิตคนเรา เจ็บมาแล้วก็เจ็บไปแล้วเจ็บมาจนเข้มแข็ง
เมื่อวานเป็นวันแห่งการแอดเพื่อนของป้าสิงห์เพราะรูปโปรไฟล์ใช่ไหม
หลับสักคืนพักฟื้นเอาเรี่ยวเอาแรงต่อสู้ชีวิตกันใหม่ หลับสักคืนพักฟื้นเอาเรี่ยวเอาแรงต่อสู้ชีวิตกันใหม่
พรุ่งนี้ไปงานแก๊ปครับ มากินขนมนิดนึงแล้วก็จะไปอาบน้ำนอนแล้วครับ
เจียมเพราะโจรเป็นคนอย่างข้าเกิดเป็นราชาเงินผ่อนเมืองไทยทำงานทำเงินทำเกินเงินเดือนเศรษฐกิจคลาดเคลื่อนเงินเดือนไม่พอใช้ให้เราทำงานทำแลกเงินตราแต่ต่อตีราคาต่ำกว่าความเป็น
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่เปลี่ยนผมเพื่อไปด้วยนะครับไปก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ
การค้าการขายก็คิดให้มีเงินผ่อนดาวไม่เดือดร้อนผ่อนตามสบาย